คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออพ่อปู่ยังมาบอกกันซอยกันมื้อนี้
เอา เอา
อ่า
รอบ
มือนี้
งวดที่สิบหกเอาให้มันคักแล้วจะให้เต้นความเต้นหน้าเต้นหลังหลาย
อืม
ผู้เที่ยวหลายแต่เต้นความอยู่นี่สากสุยอยู่นี่
<laughs>
งวดนี้เอาให้เต็มเลย
อืม
เอามือนี้พ่อใหญ่ตองสิ
เออ
จุดธูปขอภูมิ
ขอเจ้าที่เจ้าภูมิเบิ่นพ่อปู่พ่อหยังมันก็ออกมาบอกมาเราซอยกันอยู่นี่ละมื้อนี้
ภูมิ
ครับ
มองเคยได้สามตัวแล้วเนาะเอาไป
เออ มันเคยได้สามตัวนี่ละมาของเก่านี่ละ
ตามพ่อใหญ่ตองไปเลย
โอ้ยมองเก่าว่าซั่นเอ้า
เขาไปแน่หลาย โอ้ยุ่งต่อตัวนั่นไกลอ่ะ
โอ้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 
อืม เราเลี้ยงไก่หลาย
เล่นแล้ว
ไก่เอาอันนี้แล้วเอาธูปเอาเทียนเพิ่นมาจิก
ไปเล่นงานแล้วบาดนี้
เอา
แล้ว
โอ้เราเฮ็ดหิ้งให้อย่างดีตัวบัดนี้ หลังจากให้สามตัวตรงมาแล้วพี่น้อง
อืม
เราเฮ็ดธูปให้อย่างดี
หิ่ง
เอ
โอ้ยเฮ็ด
อเจ้าที่เจ้าภูมิเลยแม่นางธรนอกแล้วนี่ออกมา
เห็นมองหิ่งเนาะ โอ้
ดูแลเบิ่งซอยกันให้มันเยียบเลยล่ะ
นะ เดี๋ยวเราสิตั้งศาลให้อยู่
อืมที่ตั้งศาลมองนี่เนาะ
เขาเคยได้นี่ละมา
แม่นสิตั้งศาลหม้องนี้ละเพราะว่าภูมิตรงนี้
เอาบางนี้ละ
ให้ถูก
ภูมิแห้ง
มาแล้ว
โอ้
หลายงวด
อืม
งวดบางหันเราบ่ได้จุดให้ถูก
อืมบ่ได้จุดน้องงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมาบ่ได้จุด มีแต่เลขไอ้เห็นดวงจันทร์สี่ดวง
อืมเด็กดวงจันทร์
เราก็เลยให้สี่ศูนย์
เพิ่น เพิ่นก็ให้แล้วสี่ศูนย์
แต่ไม่เป็นศูนย์สี่สี่
อืม
อ่ะงวดนี้จุดให้แล้วครับธูปปู่ฤาษีต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
อืม
งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
อ่ะมารอมารอครับรอครับ
นะเราทำพิธีแล้วบ่หันทายประท่านพี่น้องเอาตอนจุดธูปเลยนี่ละมะ
เพิ่นจมมนต์แล้ว
สิได้ตัวเลขไว้ๆเราทำพิธีขอแล้วภูมิเจ้าที่ครับ
เพิ่นจมมนต์แล้วครับ เพิ่น เพิ่นว่า
อ่ะตอนนี้ก็รอลุ้นแล้วพี่น้อง
มือดีวันดี
รอรุ่นรอรุ่นที่นี่
มือดีวันดี
รอลุ้นนี่
เอาเด้อให้ได้ยังคู่เทียนั่น
ให้ได้คือจังสุเทียเนาะ
เออเดี๋ยวจะซื้อคู่เทียนะ
เนาะทาเด้อครับพี่น้องทาทาทาเลขถูกเพิ่น
จุดแล้วนะครับ จุดแล้ว เดี๋ยวซูมเบิ่งธูปจักหน่อยก่อน
โอเค
นี่นะครับ
นี่ต้อง
ธูปเพิ่งจะจุดนะครับ
เดี๋ยว
ทาจักหน่อยเนาะ
ถ้าจักหน่อย
จานตอง
อืมอ่าสองเบิ้ง
อ่ะนั่น
โอ้
ถ้าเราจุดแล้วเราสิลุ้นจังซี่เด้
มักรุ่นเด้อเพิ่นมักรุ่น
ลุ้น
หมองนี้เป็นภูมิที่ให้โชคแม่น
อืม
ภูมิเซียวหมองนี้
อันนี้ครับเอิ้นพุ่มเซียวจ้ะ
แม่นภูมิเซียวภูมิเซียว
ภูมิเสี่ยวโกโก้บ่
อืม เดี๋ยว
ภูมิเซียวโกโก้พ้นโก
ออกมานี่มัด
โพนโก
เออ
โพนโพนโพน
โพนโก
ออกมานี่
โก
โพนโก
มัดเอิ้นออกมานี่มัด
โพนโกโก
อืม
อ่ะ
โกโก้
โกโก้
เซียวโกโก้
ม้วนยาให้เสี่ยวติพ่อนี้
อืมเอาให้พ่อปูมัด
ภูมิเซียวโกโก้
โอ้ ให้เขาสูบก่อนแล้ววะ
อืม ให้เพิ่นสูบน้ำมีมวลยาด้วยนะครับ มีมวลยาให้กับเซียวอันนี้นะครับ
อืม
อ่ะ
ไป
นี่ตองอันข้างหลังไม้หยังน่ะคือเป็นไม้งามมาสั่นไม้หยังนั่น
ไม่งามอีหยังนี่
ไม่
นี่เป็นงามขึ้นไปนี่
ขาบันได
ฮะ
ขาบันได
โอ้
โอ้หายากเลยนี่
อืม
หาบันได
ของเก่าของเก่า
เออเอาบันไดสุด
ของเขาจะร้อยหลายโพดอยู่ในนี่
บันไดสุดต่อพุ่นขึ้นดู
อ๋อ บันไดขึ้นไปข้างบน
อ่า
เลขอะไรโผล่มาแล้วพี่น้อง หัวคล้ายๆเลขสอง
นี่ครับ เอาเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับ
เอาลุ้นว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ
โค้งสุดท้าย
เขียนแล้วดูดาเมาเด้อพ่อป่วย
ฮะ
นั่น
คาบทั้งคาบทั้งเขียนก็ได้ดอกละ
อืมทั้งขาดทั้งเขียน
ทั้งขับทั้งเขียน โอ้โอ้
ครับ เอฟ ซี นะครับที่ไทยแลนด์นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตาม
อืมนั่นมันของยาเพิ่นก็ได้มันบ่
อืม
อืม
มีเสียจะนั่งเขียนตะแคม
กอกยา โอ้
ผมจะพาทุกคนไป
นอพ่อปู่
อืม
รอลุ้น
จุดให้พร้อม
กับเลข
โอ้หล่อเฮาเปาเลี้ยงเปียกตีเฮาเปียกตลบเพิ่นตัว
ตอนนี้แกก็กำลัง
อืม
หืม
ม้วนยาสูบ
รอไปเอายังก็
เลี้ยงเปียกเล่าโตหมักท่อ
แก
ลิงเผือก
งัวน้องนึงพุ่นตัวดูมันมีหดเลี้ยงเปียกบักใหญ่พุ่นตัว
โอ้นี่
จานน้ำไว้
จุดยาสูบให้แล้ว
เด้อดูดาบป่วยบั่นยังเมาได้นั่นหีแห้งหลายแล้วสมักแคกๆอีกละ
มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่
นะเดี๋ยวซูมมาดูอีกสักหน่อย
นี้นะครับเลยพามาติดตามหลายๆคนว่าผมเคยโดนเคย
เลขสามบ่นี่
แกมาแล้วงวดที่ผ่านมาถือว่าแก
อึ๊บ
ตีถูก
เอา
นะเพราะว่าแกบอกว่าเห็นพระจันทร์ถึงสี่ดวงแต่แกบอกให้
เอา
ศูนย์
เดี๋ยวรอลุ้น
อ่า
สี่
หน่อยไปรุ่นนี่เลขสามนั่นขึ้นเลขสามมาเลยนะ
สองศูนย์ก็ สองนะ
ถ้าเขียนทางไหน
นะแกไม่ได้ให้น่าจะให้สองสี่สี่หรือหนึ่งจะ
อืม มาไวเนาะ
อ่ะ
เป็นแบบไหนอ่ะงวดนี้ไปติดตามแกให้เลขมาแล้วแต่เหลือเลขธูปนะครับเดี๋ยวไปติดตามเลขธูปกับแกกันครับ
มาไวมาไว
มีหลายคนมากเลยเนี่ยเขามายืนท่าถ่ายกัน
มันเลขธูปสมัยนี้ต้องเล่าความไปความมาบางคน
อันนี้ก็
ราคาลงกับลงเงิน
โคกวางใจดีครับผม
ใน
นั่นแหละ
นะพอผู้ใหญ่
น่าจะเป็นสาม
แก่น พอผู้ใหญ่แก่นบอกนะ
น่าจะเป็นเลขสามนะครับตัวแรก
หน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ทาก็ไม่ได้นะครับ รุ่นไปนั่ง โอ้อันนั้นพี่อุน้องชัดนะครับ
สวัสดีครับ
พี่อุน้องชัดนี่
เขียนดีปะ
ทาอีกสองตัวเนาะ
เห็นดีอยู่
โอ้เขียนอย่างงามเลย
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าบอกผู้เขียนงามๆเด้อ
เป็นอย่างดีเลย เหยียบตะปูเด้อตะปู
เลขสามมาอย่างชัดเลยครับ
อืมประมาณเลข
ปูได้บัด
เลขสามมาอย่างชัดเลย
สามมา โอ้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 ผมซูมน้ำเลยเนี่ย ผมอยากเห็นสามจริงบอสามสาม
อ่ะตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน
เดี๋ยวรอนะครับท่านผู้ชมครับ
สามคือเขาว่าบอกโอ้สามคือเขาว่าอีหลีเนาะ
ชมกันสดๆ
สามชัดเจนเลย
โอ้ โอ้เลข
อ่ะ
ไลค์กดแชร์ให้
คักคัก
เดี๋ยว
ทุกกำลัง
คัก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 
รอลุ้นตัวที่สองที่สามต่อไปนะครับ
รอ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 พี่
แม่นหาวะ
เอา
มาครับตัวที่สองมาแล้วครับ
ตั้ง
ตัวที่สองลุ้นเลยนะครับ
จะได้เขียนแล้วออกทุกครั้งนะ
อ่าแล้ว
น่าจะเป็นห้าเนาะ
ก็หาก็หกเว้ยมันเน่าอยู่มันสูง
ไม่ห้าก็หกอ้าวรอลุ้นนะครับรอลุ้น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 อ้าว
หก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 
ไม่ห้าก็หก
หก
ซูมเต็มทีแล้วเด้อพี่น้องซูมหลายภาพแตก
สามหกเก้าเท่านั้นเนาะ
เออ
เขียนไม่ออก อืม
แม่ตองอยากให้เป็นเลขหยังสาม สามหยัง
หกเก้า
มันยังบ่หูว่าห้าว่าหกเลยตอนนี้
บอก
เดี๋ยวครับรอลุ้นนะครับ ยังไม่รู้ว่าห้าหรือหก
เขียนที่ไรออกทุกทีครับนี่ครับ
สามห้าแล้ว
เดี๋ยว
เขียนนะครับ
ปอใหญ่ตองเขียนให้เราบาดนี้เอา
ตัวนี้ละตัวนี้ละนี่ละ
เขียนรอเลยครับผม
เอาเลขหยังล่ะนั่น
สุดยอดมากครับผม
เลขหกที่
เลขสาม
สาม
สามหก
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันหาหกปะ
สามหกแล้ว
สามห้าห้า
นี้
โอ้หา
เป็นหาเอา
โอ้หางเลขหามันคือหัวเลขหก
ตีเลขห้าตี
เอ้ยเลขห้า
สามเลขห้าหัวเลขหก
เอาเขียนใหม่เดี๋ยวเขียนลงดินให้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นห้า ห้าแน่นอน อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สาม
สามห้าเพิ่นว่า
สามห้า นั่น
พ่อใหญ่
นี่กันไป
คุณยายลองหัวเราะเบิ้งคุณยายลอง
พ่อใหญ่อยากให้เป็นเลขใดก็
นี่เป็นเลขสี่ว่ะ
ตัวที่สามน่ะ
เออมันอะไรอัน้กันขึ้นไปอันนี้โลด
โอ เอา
เอาอยากอยากให้มันเป็นเลขสี่แต่ว่าตอน
อืม
อืม
นี้มีเร็ว
ตอนนี้มีแล้วสามกับห้า
สามกับห้ารอตัวที่สี่บอกว่าขอให้เป็นเลขสี่ว่าสั
ตัว ตัวตัวที่สาม
เพิ่นมักจังได้มักสี่ <laughs> เอามักเลขสี่เด้อ
เลขสี่มาแรง
มักเลขสี่ได้งวดนี่เรามักเลขสี่
เอาเบิ่งก่อนเบิ่งทรงเพิ่นก่อน
มันศูนย์ในห้านั่นแห้งเดียวก็มัน
โอ้
อะไรนะ
ศูนย์แรง
เราศูนย์ในความฝันไอ้คลิปก้อนมัน
ให้ให้
อืม
อืมเอารอลุ้นนะครับตัวที่สาม
เอาสิให้เพิ่นเพิ่น
จะได้ตัวไหนอย่างไรพ่อใหญ่ต๋องอยากให้เป็น สามห้าสี่อ่ะรอลุ้นนะครับตัวที่สาม ไม่ใกล้จะหมดแล้วโอ้เราลุ้นของเราครับ
โอ้โหแปลกๆ
ครับ
บ่สองกับสาม
เออ
เบิ่งคล้ายๆตัวเลขสองเลขสามบ่
เออเออเออหัวมันไป
อืม อ่ะ จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องพ่อใหญ่ต๋องจุดอยู่นี่นี่สามตัวแตกสองรอบแล้วเด้อ
สามห้า
รอบนี้จะเป็นยังไงภูมิโกโก
สอง พิมพ์มาครับท่านผู้ชมสามห้าสอง
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ
สองสาม
เลขยังล่ะใส่เบิ้งซูมเบิ้งกันนะ
อืมไงเนาะ
น่าจะเป็นเลข
ตัวที่สามจะเป็นจังไดเนาะ
สอง จะเป็นเลขสองไหม
รอเบิ่งเด้อ
อ่าพี่น้องรุ่น
เดี๋ยวเพิ่นสิมาเขียนให้นั่นแหละผมว่าเดี๋ยวสิให้เพิ่นมาเขียนให้
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ต๋องเขียนให้อีกเทีนึงเนาะ
เอา มาถาถาถาตัวที่สี่กันนะครับพี่น้อง
ให้เรารุ่นอยู่หันก่อน
ให้เพิ่นรุ่นเอาคักๆโอ้บ่แม่นมาตัวเดิมบ่เนาะ
สอง สอง
เลขยังไง
สองแท้
สอง
เลขยังก็
เลขสองว่ะ
สองแท้
แม่นบ่
สอง
เลขสองมาดิ
ข้อ เออข้อมันห่าง
โอ้
เยอะข้อห่าง
คอคอมันห่างแล้วเราว่ะ
คอห่างอืม
อ่าเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่ง
สามห้าสอง
เป็นสาม
สองคักๆนั่นละ
ชัดบ่ละบาดนี้
อืมลำเทือเลขสามก็ไปง้อจ่อๆก็มีเด้
เลขสองคือเป็นหัวหักหักเนาะคือบ่หมุนเนาะ
ลางโต
อ๋อ
ง้อใต้จ่อๆก็มี
อ๋อเขียนนะ อืม
นะเขียนบาน
พูดแล้วให้แกมาเขียนเอา
น่าจะชัดเจนแล้วแหละเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกเขียนให้เขียนเขียนลงดินบ่
เอา
ส
เอา
ส
ส
ส
าม
า
าม
าม
ห้า
เลขยังนั่นห้า
ห้า
ห้า
สอง
สอง
สองชัดเจน
นี่
น้องบาน
สามห้าสอง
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 เอา
อืม
สามห้าสองเด้อพี่น้อง
มั่นใจเนาะ เอาลบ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 อย่างเนาะ
สองบองครับ
เลขสองบ่งามเราเขียนไหม
สองมันบ่งาม
อ๋อ
นี่
อ่ะพี่น้อง
เลขห้าก็บ่งามเด้อาจารย์ตอง
สามห้าสองครับอาจารย์ต๋อง
เอา มาทำมาละ
นะทีนี้มาดู
จำนี่แหละเนาะ
สามห้าสองครับท่านผู้ชมพิมพ์ครับ
ดูธูปจริงๆนะครับดูธูปจริงๆ
สามห้าสอง
สามห้าสอง
ตัวนี้ครับเป็นทูปจริงๆ
อย่าหยุด
ดูธูปของจริง
อ่ะไปเบิ่งไกลๆกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต
อย่าลืม ข้ามฝั่งลาวก็ได้
นี่นะครับ
พี่น้องทาง
สามห้าสองชัดเจนเลยนะครับ
อ่ายูทูบเราเข้าไปนิดนึงนะ
ใคร
จะ
ครับ
ดูทางไลฟ์
ขอ
บะเชง
สดแล้วก็
อนุญาต
เลย
ไปเพื่อนบ้าน
เข้าไปหน่อย
อ้าวพี่น้อง
เลยนะครับ
นะครับ
วันนี้อาจจะสามตัวแตกก็ได้
สามห้าสองเด้ อ ธูป
เพื่อนบ้าน
ไปบ้านเสี่ยว
ปู่
สามตัว
ก็ได้
ฤาษี
แตก
ครับลาว
ต๋อง
บ้านเซียวก็ได้เด้อ
นะครับธูปปู่ฤาษีต๋อง
สาม
ครับนั่นก็เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขของปู่ฤาษีต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับที่ จุดธูปให้งวดที่แล้ว ปู่ฤาษีต๋องไม่ได้จุดให้นะครับงวดนี้จุดให้แล้วนะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยจุดที่ภูมิตรงนี้แหละครับ แตกมาแล้วหลายงวดนะครับงวด สามตัว ทั้งนั้นเลยนะครับสองงวดนะครับแล้วก็มีสองตัวนี่ก็เคยมีนะครับแต่ไม่ค่อยได้จุดนะครับงวดที่แล้วก็ไม่ได้จุดนะครับงวดนี้ปู่ฤาษีต๋องจุดให้แล้วนะครับจุดให้แล้วได้ตามนั้นนะครับสาม ห้าสองนะครับเม็ดเดียวนะครับพี่น้องไปตัดเหรียญน้ำเด้อครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมนะครับได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องยูปาซาน้ำเนาะก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ